สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรคะ
อภิสิทธิ์ จุชาติครับ
ดิฉันนางสาวนริสาชูชาติ นักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่สามมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมนะคะ วันนี้จะมาทำการซักประวัติของคุณอภิสิทธิ์นะคะ เพื่อนำไปประกอบกับวินิจฉัยโรคนะคะอ่าไม่ทราบว่าคุณอภิสิทธิ์อายุเท่าไหร่คะ
สิบแปดครับ
ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นระดับไหนแล้วคะ
ปวชปีที่สามครับ
มีมีโรคประจำตัวอะไรไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มีมีแพ้ยาแพ้อาหารอะไรไหมคะ
ไม่ครับ
ไม่มีเคยผ่าตัดอะไรมาไหมคะ แบบผ่าตัดไส้ติ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เคยครับ
ไม่เคย แล้วไม่ทราบว่ามีพี่น้องกี่คนคะ
สองคนครับ
แล้วอยู่บ้านนี่อยู่กับใครคะ อาศัยอยู่ในบ้านอะไรเงี้ยค่ะ ครอบครัวมีใครบ้าง
พ่อแม่ครับ
พ่อแม่ พ่อแม่นี่สุขภาพดีไหมคะ มีโรคประจำตัวอะไรไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มี แล้วไม่ทราบว่าวันนี้คุณอภิสิทธิ์มาโรงพยาบาลนี่เป็นอะไรมาคะ
อาหารเป็นพิษครับ
อาหารเป็นพิษ มีอาการอะไรบ้างคะ
ถ่ายท้องครับ
ถ่ายท้องมาวันวันนี้ถ่ายท้องไปกี่รอบแล้วคะ
สามสี่รอบครับ
สามสี่รอบ มีอาการอย่างอื่นร่วมด้วยไหมคะ แบบว่าเวียนศีรษะ
มีครับ
คลื่นไส้อาเจียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีครับ
มีมีอาการคลื่นไส้อาเจียนหรือว่ามีอาการปวดอะไรไหม
มีครับ
มีอาการคลื่นไส้อาเจียนใช่ไหมคะ
ครับผม
แล้วมีอาการปวดท้องนี่คือปวดท้องแบบไหนคะ แบบปวดทั่วๆท้อง
ทั่วๆเลยครับ
ปวดทั่วท้องเลยนะ แล้วก็พอจะทราบพอจะจำได้ไหมคะว่าทานอะไรมาถึงมีอาการคิดว่าเป็นอาหารเป็นพิษอย่างเงี้ยค่ะ
ส้มตำครับ
กินส้มตำอ่าจากการซักประวัติคุณอภิสิทธิ์นะคะ ก็มีมามาด้วยอาการอาหารเป็นพิษนะคะ ก็คือถ่ายท้องประมาณสามสี่รอบนะคะ แล้วก็มีอาการคลื่นไส้อาเจียนเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ อันนี้คือเป็นเป็นมานานหรือยังคะระยะเวลา เมื่อวานหรือว่า
เมื่อวานครับ
เมื่อวานใช่ไหมคะ แล้วก็ในระหว่างการรอคุณหมอวินิจฉัยโรคนะคะ ถ้าเกิดหากหากคุณอภิสิทธิ์อะค่ะมีอาการแบบอ่อนเพลียหรือว่าอยากจะอาเจียนอะค่ะก็ให้รีบแจ้งพยาบาลนะคะ เพราะว่าอ่าคุณอภิสิทธิ์แบบว่าถ่ายท้องไปหลายรอบอาจจะทำให้มีอาการเวียนศีรษะอะไรอย่างนี้ได้ค่ะ ถ้าเกิดแบบว่ามีอาการปวดท้องนะคะ ก็ห้องน้ำอยู่ทางด้านขวามือนะคะ แล้วก็อ่าตอนนี้ก็ให้คุณอภิสิทธิ์นั่งรอแพทย์วินิจฉัยโรคทางด้านซ้ายมือก่อนนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณค่ะ